ลงใต้ไปกันที่เมืองคอนหรือจังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมพาไปดูปฏิบัติการในการทลายคลังแสงนะครับโดยทางตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีหรือตำรวจดส.นะครับเขาเนี่ยได้มีการเปิดปฏิบัติการในการตัดวงจรอาวุธสงครามอาวุธสงครามที่ว่ามีอะไรบ้างก็อย่างเช่นมีปืน M16 ปืนลูกซองปืนยาวมีระเบิดสังหารปืนพกสั้นเหล่านี้เป็นต้นคือต้องยอมรับนะครับว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวเขาตัดวงจรก่อนที่มันจะหลุดไปถึงมือเด็กและเยาวชนรวมไปถึงกลุ่มอาชญากรด้วยนะครับซึ่งก็มีการกวาดล้างเครือข่ายแบอ๋องลายหลังจากพบเบาะแสสุดอันตรายนะครับว่ามีการกระจายอาวุธสงครามเหล่านี้ไปสู่กลุ่มเด็กและเยาวชนนั่นเองครับ
ค่ะ
น่ากลัวมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมโดยชุดปฏิบัติการที่ 4 กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีหรือกกดส.เขาได้มีการสนธิกำลังร่วมกันกับตำรวจภูธรภาค 8 เนี่ยครับนำหมายค้นบุกจู่โจมเข้าไปตรวจสอบบ้านพักอยู่ที่ตำบลนะฮะวังอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชหลังจากแกะรอยไปเจอพฤติการลักลอบจำหน่ายอาวุธสงครามผ่านช่องทางออนไลน์นั่นเองครับ สำหรับผลการปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่สามารถรวบตัวผู้ต้องหาได้ 4 คนพร้อมของกลางที่เห็นแล้วต้องตกใจเพราะว่าเป็นอาวุธทำลายล้างสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นปืน M16A1 จำนวน 2 กระบอกแล้วก็ยังมีระเบิดสังหาร M67 อีก 2 ลูกนอกจากนี้ยังมีปืนลูกซองมีปืนยาวและปืนพกสั้นรวมอีก 9 กระบอกพร้อมเครื่องกระสุนเกือบ 300 นัดนะครับและยาบ้าอีกจำนวนหนึ่งด้วยครับ โดยกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีระบุนะครับว่าปฏิบัติการในครั้งนี้มุ่งเน้นการตัดวงจรอาวุธสงครามที่จะหลุดไปถึงมือเด็กเยาวชนและอาชญากรรวมไปถึงพื้นที่ชายแดนซึ่งถือว่าเป็นภัยคุกคามระดับชาติเพราะหากอาวุธร้ายแรงเหล่านี้ถูกนำไปใช้อาจก่อให้เกิดเหตุสลดที่ยากจะควบคุมได้นั่นเองครับคุณผู้ชมลองนึกภาพตามถ้าเกิดว่าอาวุธสงครามที่กล่าวมาข้างต้นเมื่อสักครู่นี้มันหลุดไปถึงมือเด็กและเยาวชนอันนี้ค่อนข้างอันตรายเพราะว่าในพื้นที่ทางภาคใต้
ค่ะ
ก็เพิ่งจะมีเหตุการณ์กราดยิงเกิดขึ้น
อืม
ผู้ก่อเหตุก็อายุประมาณ 18 ปีเท่านั้นเนี่ยฮะแล้วก็ที่ผ่านมาหลายๆข่าวหลายๆคดีที่ POLICETV ของเรานำเสนอกันไปเรื่องของการขายอาวุธปืนผ่านออนไลน์นะครับมีเด็กและเยาวชนรวมไปถึงอาชญากรสั่งซื้อกันอย่างต่อเนื่องอันนี้อันตรายจริงๆนะครับเพราะเกิด
อือฮึ
สั่งซื้อแล้วมันง่ายใช่ไหมครับแล้วก็เป็นปืนเถื่อนปืนไม่มีทะเบียน
ค่ะ
หลุดไปถึงมือเด็กและเยาวชนก็ค่อนข้างที่จะน่าห่วงพอสมควรครับ เบื้องต้นผู้ต้องหานะครับออกมาให้การรับสารภาพ แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งข้อหาหนักตามพรบอาวุธปืนและกฎหมายยาเสพติด หลังจากนั้นก็จะมีการเร่งขยายผลจากหลักฐานดิจิทัล เพื่อลากตัวต้นตอใหญ่ ต้องสาวไปให้ถึงต้นตอใหญ่ของเครือข่ายปืนออนไลน์นี้ มาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดหลังจากนี้ต่อไปด้วยนั่นเองครับ
ค่ะซึ่งเด็กนะคะเขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรที่ถูกต้องได้ด้วยตัวเองอย่างแน่นอนนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของ อาวุธต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจจะไปใช้ทำก่อเหตุอื่นๆก็ได้ค่ะ
ครับซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นบ้านพักในพื้นที่หมู่ที่ 8 ตำบลที่วัง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยครับจากการขยายผลนี่นะครับสามารถจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นสร้างตัวนะฮะเบื้องต้นเนี่ยก็มีหลายคนไม่ว่าจะเป็นนายสิทธิพงศ์อายุ 25 ปี มีนายณัฐพรอายุ 26 ปี และก็นายจรณีนะครับอายุ 23 ปี คืออายุเนี่ยอยู่ระหว่าง 23 ถึง 25 ปีโดยประมาณ ทั้งหมดมีภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลที่วังอำเภอทุ่งสงนี่เองเนี่ยฮะกลางเมืองคอนเลยก็ว่าได้ คือต้องยอมรับเลยนะครับว่ากระสุนหรือว่าอาวุธสงครามเหล่านี้มีเยอะจริงๆนั่นเองครับ ทางด้านของพลตำรวจตรีพรชัยขจรกลิ่น รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 รักษาราชการผู้บังคับการตำรวจภูธรนครศรีธรรมราช ท่านออกมาเปิดเผยนะครับว่าพบว่าการค้าอาวุธสงครามของผู้ต้องหาส่งขายไปยังทั่วประเทศ แล้วก็ยังพบด้วยว่ามีการส่งขายไปยังชายแดนด้านตะวันตกของประเทศไทยอีกด้วยครับ โดยขณะนี้อยู่ระหว่างขยายผลต้นทางที่มาของอาวุธสงคราม ปืนและเครื่องกระสุนล็อตนี้นะครับ รวมทั้งระเบิดสังหารด้วย ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการคุมตัวแล้วก็จะมีการแจ้งข้อหา โดนข้อหาอะไรบ้างก็อย่างเช่น มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองสำหรับการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาต มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตและโดยไม่มีเหตุอันสมควรนั่นเองครับ